ครับคุณผู้ชมและผมเนี่ยจะมาทำการเล่นเกมนี้นะครับ เป็นการรีวิวเกมกับ Night City Roblox เอ้ยไม่ใช่ <laughs> มันคล้ายๆเกมไอ้นี่เลยครับไอ้ อะไรนะ เอ้ยเลือกเพศ จะเลือกชายครับ มันต้องบึกบึนใช่ไหม แต่ผู้หญิงก็ดูสวยน่ารัก มันต้องดูแบบหนุ่มแน่นอะไรอย่างนี้ หนุ่มแน่นก็ต้องแบบอารมณ์นี้เลยนี่ต้องอย่างนี้ครับ เพศของเรา จมูกใหญ่ไปนิดนึงนะครับ ก็อยากจะลด ลดหน่อยลดหน่อย ใหญ่ไปครับ จมูกใหญ่ไปขนาด เอาขนาดแบบมินิมอลพอครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะ ดูกว้างไป โอ้โห เป็นไงครับ ไม่ต้องไปยันฮี นี่ ไม่ต้องไปยันฮี ก็เสริมดั้งเสริมคางได้ครับ เรามาเสริมกันต่อดีกว่านะครับ เอ้ย เอาคาง นี่แบบว่าไม่ต้องไปยันฮีเลยใช่ไหม โอ้โห อันนี้ก็เกินไปครับ โอ้โห นี่แหละ ดูหล่อเฟี้ยว ต้องเท่ๆหน่อยเซ่ผม ทรงไหนดีอะ เท่ๆ เท่ๆ ผมว่าอันนี้ก็เท่ดีนะ แต่อันนี้ก็ดูเท่กว่า ไม่เอาหนวดได้ปะ แบบว่า อ๋อ มันต้องมีหนวดซะหน่อยครับ มันก็จะดูแบบ อ้อ สุภาพบุรุษ เฮ้ย เราเปลี่ยนสีผมได้ด้วยนี่หว่าลืม นี่ เป็นสีอะไรที่แบบว่าแปลกๆนิดนึงนะ อันนี้ก็เหมือนคนเอเชียกันไป ร่างกายครับ เราสามารถปรับแต่งร่างกาย บึกบึน สมชายชาตรีได้นะครับ นี่ ผมว่าประมาณนี้กำลังดีนะ เนี่ยประมาณนี้ คือเอาไว้ ต่อสู้กับคนอื่นได้นะ แล้วทีนี้เราก็จะมาเลือกในเรื่องของทักษะต่างๆนะครับ ว่าจะเน้นอะไรนะครับ อันนี้จะเป็นทักษะในการเอาชีวิตรอดนะครับ ส่วนนี้จะเป็นทักษะกีฬาครับ ก็น่าจะเด่นเรื่องของความทรหดอดทนกำลัง ทักษะการต่อสู้ก็จะเด่นในเรื่องของกำลังแล้วก็การต้านทานนะครับ ทักษะรถถังนี่ก็สายแท้งครับ สติปัญญานี่ก็น่าจะเป็นสายเวทนะครับ สายความคิด มันเหมาะกับผมจริงๆเลย
Nice to meet you. All right, we're about to arrive.
โอ้โห ดูอาซอนะครับ ก็นั่งเล่าแบบว่าไม่เกรงใจเลยนะ นั่งอ้าซะเหลือเกินนะครับผม แม่ นี่กลายเป็นคลิป 18 บวกไปตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย เขาก็เล่านะครับว่า missile นี่ครับดูมันอาจจะแบบเก้งๆกังๆนิดนึงนะครับ ภาพก็อาจจะดูแบบว่า แบบ ยังไงยังไงอยู่นะแต่ว่าถือว่าภาพสวยนะครับแต่อาจจะดูแบบว่าเหมือนอารมณ์บักๆใช่ไหม เกมนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวแบบว่าคล้ายๆกับ เป็นเกมแนวชีวิตรอดนะในเมืองใหญ่ จะเป็นรูปแบบของการเล่นแบบ MMORPG นะครับ รู้แล้วรู้แล้ว นี่โอ้โหยังกับ The Hulk skill นะครับเมื่อกี้ skill โอ้โห มีกระบอง เกมนี้ผมว่าน่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับ เฮ้ย เตะกล่องโอ้โหใส่แล้วมันอย่างเท่เลยอ่ะ
You've come and messed with the wrong
โอ้โหโอ้โหนี่
Today's your unlucky day.
อะไรเนี่ย The Hulk เหรอเฮ้ยเฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ โดน skill ดีครับ skill นี่ทำอะไรได้อะต้องชาร์จเหรอ รู้แล้วรู้แล้วแล้วให้เราทำอะไรให้เราใช้ skill อ๋อมันชาร์จเนี่ยครับมันจะมีการชาร์จ cooldown ส่วนอันนั้นมันก็ต้องรอเวลานิดนึงครับ ฮะอ๋อกิ้งสามารถถอยด้วยดิเจ๊ <laughs> เจ๊ไม่ถอยเลยอ่ะโอ้อะไรเนี่ย ไปต่อครับ dash dash โอ้ย เราก็อย่าไปยุ่งกับมันดิใช่ไหม เออ เออเออ พลังมานากระสุนไรเฟิลคุณเต็มแล้วไหนวะปืนอ๋อมีปืนอ๋อนี่ไงนี่ไงแล้วผมไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ย เต็มหมดแล้วนะครับ เปลี่ยนกระสุนก่อนก็ได้ไม่เต็ม โอเคครับ ลุยต่อครับ มีปืนด้วยนะครับแล้วก็มีดาบ เรียกว่ามีครบครัน นี่ก็สามารถกดล็อกเป้าหรือว่ากดแบบอิสระก็ได้นะครับแล้วแต่ มาแล้วครับบอสตัวแรกของเรานะครับผู้พิทักษ์เมืองยามค่ำคืนว้า มาเลยเราพร้อมจะบวกมานานแล้ว มา ปืนล็อกเป้าอันนี้อ๋ออันนี้เป็นเป้าครับ นี่ไงโอ้โห เฮ้ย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  เจ๊ช่วยยิงหน่อยดิเจ๊โอ้ปัดโถเจ๊ไม่ช่วยยิงเลย ต้องล็อกไว้แหละดีแล้วผมว่าล็อกไว้ดีแล้ว ผมว่าเปลี่ยนเป็นดาบเลยอะ อุ๊ย อะไรของมันเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหเราฟันอะไรของเราเนี่ยเอ้ยอย่า ใช้ skill ใช้ท่า เรียบร้อยครับมานาหมดหลอดเลย สายสติปัญญาหรือสายเวทนะครับก็เน้นการใช้ skill นั่นเอง แต่ว่าเกมนี้ไม่ค่อยมี skill เลย ผมว่าเน้นการต่อสู้น่าจะดูดีกว่า โอ้โหโกงมากเลยเฮ้ย เจ๊ ไม่นะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาเอาตัวรอดกันแล้วนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็เข้าสู่หน้าหลักแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรน่าเล่นกันบ้างครับ ตอนนี้ก็อยู่ในหน้าของการโหลดภารกิจก็เป็นอะไรที่เรียกว่าหมดตัวนะครับ ก็ต้องมาเริ่มใหม่กันหมดเลย โอเคครับนี่เป็นการเปิดกล่องฟรีครับในช่วงแรกของเกม ว้า อย่างกับลีออนไม่ใช่ โอเคตอนนี้เราก็ แล้วมันชี้ทำเพื่ออะไรวะเนี่ย โอ้โหโกงวะเนี่ยโกงวะเนี่ย ไอ้นี่ก็ยิงจัง เวลาต่อสู้ก็ต้องใช้นะครับ เอาดาบดีวะ มาดิครับแล้วผมเก็บปืนเขาได้ไหมไม่ได้เหรอ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร คล้ายๆพวกเกมแลนนะครับแบบว่าอารมณ์แบบต่อสู้กับคนนะ อ้าว อ๋อคือเราก็ข้อดีของเรานะครับเราไม่ต้องต่อสู้เลย โอ้โหอันนั้นเดอะฮักปะเนี่ย มา ต่อสู้กับเรา มา อุ้ยมานาหมดต้องรอครับรอครับ คำเตือนผู้บุกรุก เดี๋ยวก่อนนะ ผมบุกรุกใช่ไหมเนี่ย ผมผิดไปแล้วครับ โอ้โห อุตส่าห์ใช้ skill หลายอย่างเลย ยังไม่ออกภารกิจสิครับโอ้โหเราอุตส่าห์เก็บของได้หลากหลายเลย 2 1 จบภารกิจ เห็นไหมครับก็ได้รับ item มาสุ่มกันเปิดกล่อง ไอ้ยะ พอได้อยู่ ไปต่อครับ เหมือนเรา นั่งรถไฟแบบรถไฟเหาะอะไรอย่างงี้ครับ แต่ว่านี่เป็นรถไฟใต้ดินใช่ปะ นี่ครับ เราก็มาถึงเวลาที่เราจะอัพ status กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแต่อย่างคืออะไรนะครับ การเพิ่มสติปัญญาจะเพิ่มการทำลายทักษะและเอฟเฟกต์ได้มากขึ้น แปลว่าก็จะเพิ่มความแรงของ skill นั่นเองนะครับ ความอดทนนี่ก็คือ ได้นานขึ้น เพิ่มความ อดทน action AP ของคุณก็พวกเพิ่มพลัง AP นะครับ ส่วนอันนี้ก็เพิ่มความสามารถของทักษะการทำลายล้างนะครับ ผมก็จะเน้นอยู่ 2 อย่างนี่แหละ ไอเนี้ยสิ่งสำคัญเลยครับ AP โอเคครับ ยังไงแล้วก็เป็นสาย skill อยู่แล้วนะ มา ต่อกันดีกว่า ล็อกก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ถ้าล็อกนี้ผมแนะนำเป็นปืนดีกว่า เย้ ได้ของเว้ย อันนั้น The Hulk ป่ะน่ะ มันถือกล่องอ่ะ น่ากลัว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เราจะมาทำการใส่อันนี้แทนนะครับ แล้วก็ ทำการอัปเกรด โอ้ ดูเท่ทันทีเลย อันนี้ก็ใส่ไว้นะครับ เผื่อไว้ก่อน อัปเกรดเหรอ นี่มันมีการทลายขีดจำกัดด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็จะทำให้อาวุธของเราเนี่ย เท่ขึ้นนั่นเอง โอเคครับ เราจะไปทำการเก็บกล่องกันก่อน อ๋อ อันนี้ดาบไม้นะครับ แต่ว่าดูแล้ว มันจะแรงกว่าดาบปกติได้ไงเนี่ย อ๋อ ดาบนี้แรงกว่าครับ ดาบไม้นี้เอาไว้ ยั่วๆครับ ยั่วๆ นี่ไง ทักษะการทำร้ายล้างของเราเนี่ยก็คือเป็นทักษะในการโจมตี โอ้โห แล้วมันหยิบกล่องไอเทมมา นี่คือคุณหยิบกล่องไอเทมมาโจมตีผมนี่นะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ใจเย็น ได้ไงเนี่ย หยิบกล่องไอเทมมาฟาด บ้าไปแล้ว <laughs> หยิบกล่องไอเทมมาฟาดผมนี่นะ โอ้ คิดได้ไงเนี่ย หมวกวิศวกร อ้าว เราต้องดูโฆษณาด้วยเหรอ อ๋อ คือเราต้องดูโฆษณานะครับ เพื่อปลดล็อกหมวกวิศวกรนะครับ เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเอารอบหน้า เดี๋ยวรอบหน้า ไม่มี point action โอ้โห อันนี้ก็เอากล่องไอเทมฟาดผมจังเลยเนี่ย หน้าผมชาไปหมดแล้วเนี่ย มา นี่ไง นี่ไง ฟาดไปดิ โอ้โห อันนี้ก็ชี้จังเลยกล่อง รู้แล้ว เก็บอยู่แล้วนะ แม่ ชี้อย่างนี้แล้วเวลาโจมตีนี่ก็โจมตียากยากซะเหลือเกิน มา เก็บไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราก็ได้ของค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อะไรอะ ท่าอะไรอะฮะ เอาดิ เอาดิ เอ้ย โอ้โห เหลือน้อย เหลือน้อย โอ้โห นั่นมันเอาอะไรมาเนี่ย เห็ดยักษ์เหรอ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ อาจจะหยิบอะไรก็หยิบได้นะเว้ย เฮ้ย โอ้โห แม่เจ้า
Mission completed.
โอ้ แม่เจ้า เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห เป็นไง เป็นไง โดนไปดิ เก็บของก่อนนะครับ เราสายเก็บของแล้ว เฮ้ย อย่าเพิ่ง ยังตีไม่เสร็จเลย โอ้โห รีบจบไปไหนเนี่ย โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คุณผู้ชม อ๋อ เพื่อนๆครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้จะกลับมาทำคลิปเรื่อยๆกันแล้วนะครับ เกมนี้สนุกมากเลยนะ ใครที่ชอบเล่นเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ บอกเลยว่าเหมาะมากๆเลยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย